สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูจิ้งหรีดเริ่มทยอยติดปีก นะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ การเปลี่ยนถาดน้ำค่ะ สำหรับท่านไหนที่ใช้ท่อให้น้ำ ต้องเปลี่ยนผ้าออกนะคะ ไม่งั้นตัวเมียจะไปแทงไข่ทิ้ง นะแล้วก็ที่ใช้ขุยมะพร้าวเหมือนน้านิด เก็บออกเหมือนกันค่ะ ใส่น้ำเพียวๆอย่างเดียวเลยไม่งั้นเขาก็จะไปทยอยไข่ทิ้งค่ะ นะเปอร์เซ็นต์การติดปีกเขาจะทยอยติดไปเรื่อยๆตัวไหนที่ติดก่อนก็จะเริ่มหาที่วางไข่ก่อนเนี่ยอย่างต้นกล้วยแฉะๆชื้นๆก็ต้องเอาออกค่ะ ไม่งั้น ก็ไปแทงไข่ทิ้งอีก นะคะ การที่ เราจะบังคับตัวเมีย ที่ติดปีกก่อนไม่ให้ ไปไข่ทิ้งเรี่ยราด ให้รอเพื่อนๆที่เขากำลังทยอยติดปีกตามมาเนี่ย เราระวังอย่าให้มีที่ชื้นๆแฉะๆภายในบ่อ นะแมลงเขาจะวางไข่ตามที่ชื้นค่ะ ฉะนั้นถ้าไม่มีที่เหมาะในการวางไข่ เขาจะไม่วาง ฉะนั้นเราสามารถชะลอเวลา ยื้อเวลาได้ นะฮะ นี่คือการปฏิบัติในเรื่องของ จิ้งหรีดที่เริ่มติดปีก เริ่มได้ยินเสียงร้อง เริ่มที่จะวางไข่แต่เราบังคับยังยังไม่ให้ไข่ นะคะใช้วิธีนี้ ตัวนี้สมบูรณ์ค่ะ นี่พร้อมจะวางไข่ประมาณนี้นะคะ